เครื่องตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่าเครื่อง Meridien นะคะ เครื่อง Meridien เนี่ยเป็นเครื่องนวดฝ่าเท้ากระตุ้นลมปราณทั่วร่างกาย ในเครื่อง Meridien นะคะจะมีคลื่นนะคะทั้งหมดนะคะ3ตัว มีคลื่น PEMF คลื่นเทราเฮิรตซ์และคลื่น Bio Radio Frequency เพื่อผลักให้คลื่น PEMF และเทราเฮิรตซ์เข้าสู่ร่างกายคนและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 100% นะคะ ทีนี้นะคะทำไมเราถึงมีความเชื่อว่าเครื่อง PEMF สามารถดูแลสุขภาพเราได้นะคะ ดร.ไบรอัน เมเยอร์นะคะ ได้มีการแต่งหนังสือเรื่องว่าชื่อหนังสือว่า The Fifth Element of Health นะคะ คือคลื่นพลังงานคลื่นแม่เหล็กนะคะ มีความสำคัญอย่างไรกับร่างกาย และคลื่นแม่เหล็กเหล่านี้นะคะ มีอยู่ในร่างกายเราจริงไหมนะคะท่านบอกว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยจะมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะสามารถวัดได้ในหัวใจและในสมอง
ช่วงมาแถวๆสักกลางๆมากกว่าพี่ดูดีกว่า ช่วงมาตอนแรก
ถ้าเราป่วยเข้าโรงพยาบาลหมอจะใช้การวัดผ่านหัวใจและสมอง
ๆถ่ายกับรองเกีย
เป็นค่าที่ชี้วัดว่าอัตราคลื่นสมองเราปกติไหมและหัวใจเราเต้นปกติไหมนะคะ
อันนั้นคือโอเค ดูดีมาก หุ่น
หลังจากนั้นนะคะ ร่างกายจะมีการปล่อยพลังงานเป็นระบบแม่สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยออกมา 3-5 ครั้งต่อ 1 นาที ในคนที่มีภาวะปกติ ถ้า ไหลออกมานะคะคลื่นต่างๆเหล่านี้จะไหลตามการหมุนเวียนของเลือดนะคะ แล้วทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงทั่วร่างกายมีภาวะเลือดที่สะอาดสดใหม่ เพราะว่าเซลล์ของเราทำงานได้แข็งแรงจากสนามแม่เหล็กที่เข้าไปในร่างกายเหล่านี้นะคะแต่ถ้าเรามีผู้ป่วยที่มีอายุมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราไม่ป่วยแต่เราอายุมากขึ้นนะคะเขาเรียกว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะไปมีใช้และมีผลในร่างกายของเรา จะมีการกระตุ้นเพียงแค่1ครั้งต่อนาทีนะคะ สุดท้ายนะคะ ในผู้ป่วยเบาหวานจะมีการกระตุ้นเพียงแค่1ครั้งต่อทุก10นาทีทำให้อวัยวะต่างๆสามารถเสื่อมได้เร็วกว่าคนทั่วไป ฉะนั้นหลักการจริงๆ ดร.ไบรอันเนี่ยเลยบอกว่า ถ้าคุณสามารถทำให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในร่างกายของคุณมีความเสถียรเซลล์ของคุณก็จะแข็งแรงไปด้วยนะคะ แล้วนะคะการทำงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะคะ หรือว่าคลื่น PEMF ที่เข้าไปใช้ในร่างกายของเรามีความสำคัญอย่างไร เขามีความสำคัญในการที่ช่วยยืดอายุเซลล์ของเรา ให้มีอายุเซลล์ที่ยืนยาวขึ้น ลดอาการเจ็บปวดและความเสื่อมของเซลล์ และเข้าไปทำงานถึงเซลล์ระดับไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียคือเซลล์ที่เป็นเตาเผาพลังงานในร่างกายของเรา และเขาจะให้พลังงานที่เรียกว่าพลังงาน ATP นะคะ ตัวพลังงาน ATP เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เซลล์ของเรามีความแข็งแรงนะคะ นี้นะคะคลื่น PEMF นะคะ ก็จะเข้าไปชาร์จนะคะ เป็นเหมือนตัวชาร์จประจุไฟเพื่อทำให้เซลล์ของเรามีความแข็งแรงทั้งตัวและซ่อมแซมตัวเองนะคะ ทีนี้แล้วคลื่น PEMF เนี่ยมันมีผลระดับนั้นเลยเหรอ คนเชื่อหรือเปล่าว่ามันมีผลระดับนั้นจริงไหมนะคะ ก็
เมื่
FDA ของอเมริกานะคะได้มีการนะคะรองรับนะคะว่าคลื่น PMF สามารถนะคะรักษาโรคได้และใช้ในการบำบัดโรคต่างๆที่ไม่ได้สามารถหายได้จากการกินยาตั้งแต่ปี
มันกินไม่ได้แล้ว หาดูบนโต๊ะ
1979 รักษาอาการกระดูกหักที่ไม่หายสนิทปี 1998 รักษาภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่และกระตุ้นกล้ามเนื้อปี
เอาข้าวนึ่งก่อนเอาข้าวนึ่งก่อน
2004 รักษาผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดกระดูกสันหลังส่วนคอปี 2006 ใช้ในการรักษานะคะอาการซึมเศร้าและภาวะวิตกกังวลปี 2011 ใช้ในการรักษามะเร็งสมองนะคะและก็ล่าสุดนะคะมีงานวิจัยในอเมริกาเยอะมากว่าคลื่น PMF ใช้ในการรักษามะเร็งมากกว่า 15 ชนิดนะคะเขาเรียกว่าเป็นการบำบัดนะคะนั้นจริงๆเนี่ยคลื่น PMF มีผลโดยตรงกับเซลล์ของเราและมีการสืบค้นงานวิจัยมานานแล้วนะคะนอกจากนั้นนะคะในเครื่อง Meridien นะคะยังมีคลื่นเทราเฮิร์ตซ์คลื่นเทราเฮิร์ตซ์นะคะถ้าเป็นคลื่นที่สามารถไปใช้ในร่างกายได้และปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงจะต้องอยู่ที่ 8-15 ไมโครเมตรนะคะร่างกายของมนุษย์ใช้ที่ 9 ไมโครเมตร จะเข้าไปเปิดผนังของเนื้อเยื่อและเนื้อเยื่อของและเซลล์ทำให้คลื่น PMF เข้าไปทำงานโดยตรงกับไมโทคอนเดรียได้เป็นอย่างดีและคลื่นเทราเฮิร์ตซ์ยังใช้ในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายของเราด้วยนะคะและเพิ่มพลังเนื้อเยื่อต่างๆด้วยค่ะ ฉะนั้นในเครื่องของเราก็เลยมีคลื่น2ตัวนี้เป็นคลื่นหลักนะคะทั้ง PEMF และ Terahertz และ PEMF และ Terahertz สามารถสืบค้นได้ในเว็บไซต์นะคะ pubmed.org นะคะเป็นเว็บไซต์ที่คุณหมอนะคะใช้นะคะในการที่จะสืบค้นยานะคะแล้วก็การบำบัดรักษาต่างๆนะคะให้กับเรานะคะ ได้นะคะและทุกท่านสามารถเข้าไปสืบค้นคำว่า PEMF และ Terahertz ได้นะคะในเว็บไซต์นี้ซึ่งมีงานวิจัยมากกว่าหมื่นงานนะคะในส่วนของ Terahertz และในส่วนของ PEMF เองนะคะก็มีเป็นพันๆงานในการดูแลสุขภาพนะคะเพื่อทำให้ทุกท่านมั่นใจว่า product และคลื่นต่างๆเหล่านี้มีความปลอดภัยจริงนะคะและก็มีคนถามหยกเยอะมากว่าคลื่นเหล่านี้มันรักษาได้จริงหรอแล้วมันมีผลในร่างกายเราจริงไหมนะคะหยกจะตอบนี้นะคะว่าคลื่นต่างๆเหล่านี้นะคะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่านะคะเขาเรียกว่า ศาสตร์ในการรักษาโรคหรือศาสตร์ทางการแพทย์ในยุคคลื่นยุคที่5นะคะก็คือศาสตร์ในการใช้คลื่นในการรักษาโรคดังนั้นปัจจุบันนี้นะคะเทคโนโลยีในโลกใบนี้เปลี่ยนไปเยอะมากถ้าท่านไปสังเกตเห็นในตลาดจะมีการใช้คลื่นต่างๆในการบำบัดและรักษาโรคเยอะขึ้นมากเรื่อยๆแต่ในตลาดใบนี้นะคะในตลาดของโลกนะคะถ้าเราต้องการใช้คลื่นในการบำบัดท่านต้องไปหาหมอใช้PMF TNS ในการบำบัดใช่ไหมคะแต่ราคาสูงมากครั้งหนึ่งก็คือ 1,500 2,000 หรือ 3,000 ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลนั้นๆที่ท่านไปนะคะแต่เครื่อง เดียนของเราเหมือนเราใช้เครื่องเดียวดูแลแบบwhole body คือทั่วร่างกายนะคะ นอกจากเครื่อง Meridien จะมีคลื่นนอกจากเครื่อง Meridien จะมีคลื่น PMF Terahertz และ Bio Radio Frequency แล้วนะคะ เรายังมีความร้อนหรือความอุ่นที่ฝ่าเท้าตามรูปภาพฝั่งซ้ายมือด้านล่างนะคะ ความร้อนหรือความอุ่นมีผลกับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ระหว่างที่เรานั่งไปจะมีการปรับเบอร์ตั้งแต่เบอร์1ถึง10นะคะ นั่นหมายความว่าคลื่นที่วิ่งเข้าร่างกายของเราจะมีปริมาณความถี่ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงความร้อนบนฝ่าเท้าที่เพิ่มขึ้นตามเบอร์ของเครื่องที่ตั้งเอาไว้นะคะ ในรูปภาพเนี่ยนะคะ ก่อนที่เขานั่งเนี่ยเขามีอุณหภูมิที่ฝ่าเท้าอยู่ที่ 33.8 หลังนั่งไปแล้วอุณหภูมิที่ฝ่าเท้าขึ้นเป็น 36.8 ตัวของคนนะคะที่วัดออกมานะคะ ด้วยค่าเครื่องวัดเนี่ยนะคะ
อืมอืม
อุณหภูมิ ที่ตัวก่อนใช้งานเป็นสีเหลืองเขียว หลังขณะนั่งใช้นะคะ เป็นสีส้ม และหลังใช้ปรับเป็นสีแดง อุณหภูมิในร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน หรือบางคนนั่งไปแล้วจะมีเหงื่อออกที่หลังเหงื่อออกที่อวัยวะส่วนอื่นๆ หมายความว่าอะไร หมายความว่า ความสำคัญของอุณหภูมิที่มีกับร่างกายมนุษย์มีจริงไหม มีจริงค่ะ เพราะถ้าอุณหภูมิในร่างกายของเราเพิ่มขึ้นเพียงแค่1องศา แต่ต้องไม่เกิน 37.1 นะคะ นั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเพิ่มขึ้น 5 ถึง 6 เท่า ทั้งศาสตร์จีนและศาสตร์ตะวันตก หมอแผนจีนและหมอแผนตะวันตก พูดเหมือนกันว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าอุณหภูมิเราลดลงแค่เพียง 1 องศา ภูมิคุ้มกันเราก็จะลดลง 30 ถึง 20% นะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้ร่างกายของเราเนี่ยมีอุณหภูมิ หมายความว่า ความสำคัญของอุณหภูมิที่มีกับร่างกายมนุษย์มีจริงไหม มีจริงค่ะ เพราะถ้าอุณหภูมิในร่างกายของเราเพิ่มขึ้นเพียงแค่1องศา แต่ต้องไม่เกิน 37.1 นะคะ นั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเพิ่มขึ้น 5 ถึง 6 เท่า ทั้งศาสตร์จีนและศาสตร์ตะวันตก หมอแผนจีนและหมอแผนตะวันตก พูดเหมือนกันว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าอุณหภูมิเราลดลงแค่เพียง1องศา ภูมิคุ้มกันเราก็จะลดลง 30 ถึง 20% นะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้ร่างกายของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่ดีและเราไม่ต้องการจะป่วยต้องอยู่ราวๆ 36.5 และไม่เกิน
เฮ้ย
37 องศา
ไปล้างจานดิไปทางนี้ดิ
ฉะนั้นการใช้เครื่องเมอริเดียนจึงทำให้ผู้ป่วยหรือคนที่มีภาวะร่างกายเย็นมากๆ
ล้างก่อนอาบน้ำไง
มีภาวะความชื้นของร่างกายภายใน มีอุณหภูมิที่ดีขึ้นนะคะ แล้วล่าสุดนะคะโยก็เพิ่งอ่านพวกงานวิจัยต่างๆนะคะ เขามีการคนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ เขาออกมาพูดกันเยอะมากว่า ก่อนที่เขาจะเป็นมะเร็งเนี่ย เขาจะมีอาการรู้สึก ครั่นเนื้อครั่นตัวร้อนเย็นไม่เท่ากันในช่วงหัวค่ำ
Yeah, cold right hand.
ของทุกวันก่อนนอน และบางคนจะมีอาการก็คือว่านอนอยู่ในห้องนอนห่มผ้าหนาเปิดแอร์แต่เขาเรียกว่านอนห่มผ้าบางๆเปิดแอร์แต่มีเหงื่อออกตามฝ่ามือฝ่าเท้าและที่ศีรษะ ประมาณ 100% ของคนที่มาแชร์แบ่งปันกันบอกว่าพอหลังจากนั้นผ่านไป3เดือนไปตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งและโดยมากเป็นมะเร็งที่ไหนทราบไหมคะเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลือง คือแสดงว่าภาวะของอุณหภูมิในร่างกายของเรามีผลกับการที่จะให้หลอดเลือดตีบและมีโอกาสภาวะเป็นเนื้องอกและรวมถึงเป็นมะเร็งต่างๆด้วยแต่เครื่อง Meridien ของเราเข้าไปช่วยในการปรับอุณหภูมิในร่างกายเพื่อทำให้อวัยวะต่างๆของเรามีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะคะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะที่นะคะมี ความสนใจนะคะในสุขภาพนะคะและศาสตร์แพทย์แผนจีนตรงนี้นะคะและแพทย์แผนตะวันตกตรงนี้นะคะเครื่อง Meridien สามารถดูแลสุขภาพโดยรวมของเราได้และเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายของเราให้อยู่ในจุดที่จะแข็งแรงได้ด้วยนะคะประโยชน์ของการสรุปนะคะประโยชน์ของการใช้เครื่อง Meridien มีทั้งหมด9อย่าง1คือกระตุ้นเซลล์2คือปกป้องภูมิคุ้มกัน3คือเคลียร์จุด Meridien ทั่วร่างกาย4คือต้านอาการอักเสบบริเวณกล้ามเนื้อต่างๆรวมถึงเร่งการในการซ่อมแซมเซลล์5คือช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิต6คือปรับอาการคนที่นอนไม่หลับทำให้หลับดีขึ้น7คือเสริมสร้างการทำงานของไตใครที่มีภาวะไตเสื่อมมีโอกาสจะฟอกไตสามารถนั่งได้ทุกวันนะคะเป็นมีปัญหาเรื่องมดลูกประจำเดือนมาไม่ปกติรวมถึงต้องการที่จะลีนไขมันออกจากร่างกายด้วยนะคะและเครื่อง Meridien ของเรานะคะ ในราคาตลาดนะคะก็ถือว่าราคาไม่แพงด้วยนั่ง30นาทีเทียบเท่ากับการอบม็อกซี่นะคะ10ครั้งนะคะครอบแก้ว20ครั้งนวด30ครั้งนะคะแล้วก็ออกเต้นออกกำลังกายนะคะแบบว่าเขาเรียกว่าทุกอย่างพร้อมกันเนี่ย1ชั่วโมงและรวมเหมือนกับการวิ่ง2กิโลเท่ากับการเต้นแอโรบิก2ชั่วโมงนะคะฉะนั้นเพียงแค่เรานั่ง1ครั้ง เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนอกจากนั้นนะคะเครื่อง Meridien ของเรายังมีวิธีการผลิตนะคะ Production Quality Advantage หมายความว่าเรามีระบบการผลิตที่มีคุณภาพและอุปกรณ์ที่มาใช้นะคะมีคุณภาพเทียบเท่าเครื่องมือแพทย์มีการสุ่มตรวจเครื่องของเรานะคะอย่างเป็นมาตรฐานเทียบเท่ากับอุปกรณ์แพทย์เอาไปเขย่านะคะเพื่อดูว่าน็อตหลุดไหมสกรูหลุดไหมตัวปลั๊กยังโอเคหรือเปล่านะคะในระบบการตรวจสอบที่ TD 2828.1 นะคะขีด2003นะคะอันนี้มีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะสู่มือผู้บริโภคฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่า product ของเรานะคะดีจริงนะคะหลังจากที่เรานั่งไปแล้วนะคะก็อยากจะให้ดู ภาพนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพนะคะของดร.จิรพัฒน์ซึ่งฟังอยู่กับเราด้วยนะคะนั่งเครื่อง Meridien ไปนะคะ30นาทีก่อนที่จะวัดมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ที่ 22,000 หลังจากที่นั่งเครื่อง Meridien ไปแล้ว30นาทีค่าต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นเป็น 38,000 นั่นหมายความว่าอะไรคะนั่นหมายความว่าถ้า ของเสียที่มีอยู่ในเซลล์ของเราโดนกำจัดออก อนุมูลอิสระในร่างกายของเราจะลดลงแต่สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราจะเพิ่มขึ้นฉะนั้นการนั่งเครื่อง Meridien นอกจากจะกระตุ้นในเซลล์แล้วเซลล์นั้นจะทำหน้าที่ในการกำจัดอนุมูลอิสระคือเอาของเสียออกแล้วเปิดรับสารอาหารที่เราทานเข้าไปตรงเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทดแทนการออกกำลังกายแต่ยังทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะเรายังมีผลลัพธ์นะคะของคนที่ใช้เครื่อง Meridien นะคะแล้วก็เครื่อง Space Capsule ของเรานะคะอย่างต่อเนื่องเป็นค่าไตนะคะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขานั่งไปแล้วนะคะค่าไตของเขาเนี่ยดีขึ้นนะคะสามารถตรวจวัดได้นะคะในระดับที่เช็คออกมาเลยว่าค่าอัตราของไตที่รั่วนะคะก็ไม่รั่วแล้วนะคะดังนั้นถ้าใครนะคะที่มีเพื่อนมีญาตินะคะที่มีปัญหา อยู่ในตอนนี้และต้องการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมถึงระดับเซลล์ทุกท่านสามารถแนะนำให้เพื่อนนะคะของเราหรือญาติของเรานะคะมาใช้เครื่อง Meridien เพื่อที่จะช่วยป้องกันนะคะปัญหาและช่วยดูแลปัญหาในส่วนที่มีให้มันดีขึ้นด้วยนะคะโอเคค่ะ